กูสแปมไปน่าจะโล
โอ้ยเชี่ยอ่อนระเบิดทางนี้
เลยเก๊ก
มันจะวาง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 
สองตัวเลยสองตัว
ยังยังวิ่งยิง tower
ตัว
tower ตัวเสร็จวางวางวาง
เอ้าสายใกล้
Out of my way.
Spike planted. One enemy remaining.
ขวา
One enemy remaining.
ตัวด้านซ้ายห้องน้ำ
รอรอรอ
มามามา
รอรอ
พี่หมาได้ปะ
พี่
Scout destroyed.
บูมถ้ามีเสียงมึงพับแป๊บนึงได้ไหม
ได้พี่
เจ็ดอยู่ลอง
เขาไม่ค่อยปล่อยเสียงเลย
ปล่อยน้ำบอกผมนะ
ดูอยู่
เจ็ดอยู่ลองเจ็ดอยู่ลอง
เอาโดนเข้าคุกนะ
ฉันไม่เห็นเลยนะฉันไม่เห็น
เฮ้ยมีพี่มีมีมี
เปิดบ้านหน่อยเปิดบ้านหน่อย
บวกนะ
One down.
สามตัวสามตัว
One enemy remaining.
สองแล้ว
Spike down B.
เนี่ย
เออไปลองเลย
ตาย
เฮ้ยรถพี่
จบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอา
ผมเข้าวาร์ปมาด้วย
ผมไม่ได้ไม่ได้พี่
พี่ไปรอ
จอดแล้ววะ
พี่โยกไปบี
ผมรอติดช่วยฮูก้าได้นะ
มาแล้วพี่
ช่วยอะไร
สอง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 
เจ็บ
ตัวหนึ่งช็อต
ขวานี่ไม่โดนร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบเฮียยิงโดน
One enemy remaining.
เด็กร้อยสี่สิบที่โบ
ท้าย
ภูเขา
มาไปเช็คนะ
เองได้พี่เอามาตัวเดียวตัวเดียวพี่เลยข้ามเลยตัวเดียว
เจ็ดอยู่
One enemy remaining.
ตัวนี้อยู่เอมีมีด
Spike down. Attacker spawn.
Attacker spawn.
ตัวพี่
สแกนแล้วหนีหนี
ไอ้ดิพี่โบ
ถือปืนปลอดภัยที
ที่ซ้ายตัวเดียว
ซื้อวะ
ซ้ายตัวเดียวซ้ายตัวเดียว
ซื้อซื้อ
ฟอสฟอส
ตาย
Spike down A.
รอนะนู้น
แล้วดูหลัง
ดูพร้อมไหม
One enemy remaining.
ห้องน้ำห้องน้ำล่าสุดห้องน้ำพร้อมพร้อม
เอา
Hawk destroyed. Hawk out.
หลังซ้าย
เดี๋ยวไฟไปให้ไฟไปแล้ว
ยูฮอเจ็บชัวร์
ผมผมเอาติเอาอยู่
โอ้โหไซเฟอร์ไม่ตาย
หลังไม่ต้องดูหลังไม่ต้องดู
One enemy remaining.
หลังหลังตุ๋ย เจ็บแล้วร้อยยี่สิบ
แบบนี้เพื่อทุกคนเลย
ไหนวะ
กูไม่ยิงด้วย
Attackers win.
ไม่บอก
เอามาดิพี่เรามาสามแล้ว
ดูบ้าน
ผมปล่อยเข้าเอเลยนะผมไม่ได้
ดีเคลียร์
น่าสนุกจังเลยน่าสนุกจังเลยไปด้วยดิ
เคลียร์ชัวร์
ไม่ไหวแล้ววะขอสนุกด้วยดิ
นี่น่าสนุกจัง
ไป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 
อยู่ดีๆไม่ชอบ
ขอสู้
วางแล้ววางแล้วฆ่ามัน
Spike planted.
ศพเป็นรูแน่กูบอกให้บุรพามาละ
ขอสนุกด้วยขอสนุก
จอยเล่นพี่
เสียงดีเสียงดี
จอยอยู่นี่เขาซื้ออีกแล้วเขาซื้ออีกแล้ว
เสียงดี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 
จอย
สวย
กลางมีป่ะ
เดือขออีกสอง
กลางไม่รู้อ่ะ
ดิ้งดิ้งดิ้ง
สวยพี่
มันรอบี
Spike down. Attacker spawn.
เปมาเล่นกับพี่หน่อยเปดูโอดูโอ
บอกเลยว่าถึงบ้าน
พี่กลางเคลียร์แล้ว
บอกเลยว่าถึงบ้าน
บีบีบีหมดเลยบีหมดเลยบีหมดเลย
อยู่โซนเบียร์ผมหลบนี่นะ
ดอกเข้าบอมเข้าบอมแพ็คบอม
แล้วคำว่าแพ็คบอม
วิตัวเดียว
กิ๊กหลอกกิ๊ก
ผมเอามันเองไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
พี่มันออกไปฝั่งนู้น
เฮ้ยเจอเจอ
ลงเลยพี่แต่แก
อีกตัวนึง
สามแม่พลาดว่ะ
เมื่อกี้บูมต้องมาหาพี่อ่ะไอ้คือน้ำ
ร้อยสิบสามร้อยยี่สิบเศษร้อยยี่สิบยูจอยหก
แต่อุ้ยสวยกิ๊กกระโดดหลอก
Player standing. Spike down B.
เยลโล่
แดนไปแล้ว
ทางมา
One enemy remaining.
เออ
Defenders win.
เจ็บวะได้พี่
โอ้
รอวอขึ้นรอวอขึ้นรอวอขึ้นชิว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 พี่วางขวานะพี่วางขวาเปิดวอ
ยูฮอนยูฮอนสอง
โอ้โหแปดสิบ
Spike down A.
ตัวนึงอีกตัว
One enemy remaining.
สองหนึ่งเวลาเฮียต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น
ยูฮอ
ยูฮอ
Last
player standing. Ten seconds left.
I got the spike.
สวย
โอ้
ก่อนหลัง
มีเน็ตเด็ด
สองสามสาม
Last player standing.
สวย
เฮ้ยเอาให้
เฮ้ยเฮ้ยเท่
มากันพี่มองพี่มอง
เฮ้ยเฮ้ย
ตายตัวนึงพี่
One enemy remaining.
เจ็บ
อ่ะพี่เอ้ย
The last of them.
ลอง
พี่บูมหรือผม
เฮ้ยมีสองตัวสองตัวโดน stun โดน stun สวย
ไหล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 
สวย
อันตีเลยเนาะ
เจ็บ
Spike down A.
ตี
ไอ้วับ
ไม่แฟดไม่แฟดหลอกเฉย
One enemy remaining.
อีกทีอีก
Spike down B.
โอ้ยเจ็ดเลยเจ็ดซ่าเจ็ดซ่า
สอง
ตัวเลย
One enemy remaining.
Nice try, mate.
เฮ้ย
Clutch.
ผมจะจะวาย
เฮ้ยพี่พี่ติดเลยพี่เอ้ยเยอะเยอะเยอะ
thirty seconds left.
ได้พี่ลองพี่
เจ็บหนัก
ตัวตัว
มาติมาติ
ขวาขวากี้ขวา
Enemy remaining.
สวย
อ่ะพี่ไม่ปล่อยอยู่หอ
เออปล่อยปล่อยเออ
เดี๋ยวผมจะเนตผมจะเนตเข้าคัมบี้นะเขาเนตเข้าคัมบี้นะ
เอา
เอายังพี่
เอาเอาเอา
รอแป๊บ
เอายังไป
เปิดบอลนะ
ห้องน้ำตัวนึง
ห้องน้ำห้องน้
เฮ้ยกูขาว
หอเยอะหอเยอะ
โคตรแทนหนักจัด
ยัดหอ
ตัวไปตัวนั้น
เฮ้ยแก
แก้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 
ตัวตัวช็อตตัว
Defenders win.
เยี่ย
เดี๋ยวพี่
หมดแล้ว
สวยครับทุกคน
หนึ่งสองสาม
ปลาฉลามขึ้นบก
เฮ้เขารับครับหนัง